แม้ส่วนสูงเป็นรอง มายู กัปตันญี่ปุ่นเผยเบื้องหลังแนวคิดทำทีมชุดนี้สู้ได้ทุกชาติ ทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นภายใต้การคุมทีมของเฟอร์ฮัต อักบาร์โค้ชชาวตุรกีได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากที่สร้างผลงานในเวทีระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทัพนักตบลูกยางสาวญี่ปุ่น สามารถคว้าอันดับ 4 ในรายการเนชั่นลีก 2025 รวมทั้งเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย ซึ่งทีมญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 6 เดือนนับตั้งแต่ที่โค้ชชาวตุรกีวัย 39 ปีโดด เข้ามารับงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดมายูอิชิกาวะกัปตันทีมลูกยางสาวญี่ปุ่น ได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังความสำเร็จของทีมชุดนี้ว่าเกิดจากทัศนคติการเล่นที่เปลี่ยนไปนับตั้งแต่ที่เฟอร์ฮัต อักบาร์เข้ามาคุมทีม และบอกให้พวกเธอเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ด้วยการกล้าที่จะเล่นมากขึ้น อย่างที่รู้กันดีว่านักกีฬาของญี่ปุ่นนั้นไม่ได้สูงเหมือนกับผู้เล่นประเทศอื่นๆ ทำให้ที่ผ่านมานโยบายพื้นฐานของเราก็คือลดการเล่นที่มีความผิดพลาดในเกมลง แต่ตั้งแต่ที่เฟอร์ฮัตเข้ามาคุมทีมเขาบอกพวกเราว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้แต่ควรมีความพยายามที่จะแก้ไข และต้องเล่นเกมรุกที่ดุดัน ด้วยการปลูกฝังทัศนคิดเชิงบวกเหล่านั้นทำให้เขาสามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่นได้มาก ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และทีมก็เปลี่ยนแปลงไปมาก ฉันคิดว่าผู้เล่นแต่ละคนกำลังทำสิ่งที่กล้าหาญมากขึ้น เรื่อยๆ แน่นอนว่าบางครั้งความผิดพลาด ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้แต่ฉันคิดว่าทุกคนกล้าที่จะทำมัน และคิดว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ นับตั้งแต่เราสร้างทีมนี้ กัปตันสาววัย 25 ปีกล่าวกับสื่อบ้านเกิด สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่น จะลงสนามพบกับทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ในวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ในเวลา 20:30 น.